ครับคลิปนี้เราจะมาเปิดใจในพลังศรัทธาของดับทีนะครับร้อยตำรวจตรีสุธีเสรีเผาวงนะครับ
วง ครับ
อดีตข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุ early มาในวัยในช่วง 55 ปีนะครับ ดาบครับมีประสบการณ์กับหลวงปู่สูนย์ที่ต้องมาเล่าถ่ายทอดให้ FC ให้ท่านผู้ชมฟังยังไงครับดาบ
ครับสวัสดีครับผมดาบธีภาค 7นะครับ ก็ การเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่รู้ที่เห็น เกี่ยวกับบุญบารมีของหลวงปู่สูนย์จันทวโนแห่งวัดป่าอิสรธรรม อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเพราะว่า ช่วงแรก หลวงปู่ ท่านเดินทางมาที่วัดธรรมมงคล
ครับ
ธรรมมงคลคืออำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ทีเนี้ยที่ท่านเดินทางมาเนี่ยก็มา จำวัดอยู่ที่นี่ จำวัดอยู่ที่เนี่ย ก็เป็นเวลาหลายวัน
ครับ
ทีเนี้ยก็มี ลูกศิษย์ ของท่าน อยู่ที่ชายแม่น้ำนครชัยศรี
ครับ ก็แม่น้ำท่าจีนนี่แหละ
แม่น้ำท่าจีนเลย
ครับผม
ทีเนี้ยในกลุ่มบุญของผมทีแรกของผมไม่รู้หรอก เขาบอกว่ามีพระดีมาองค์หนึ่งช่วงแรกเลยนะ แล้วผมก็จะได้ไปกราบท่านคำว่าพอขึ้นชื่อว่าพระดีเนี่ยผมต้องไปแล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้ผมก็ไปสักการะ กราบท่านในงานทำบุญบ้าน
ครับ
ทีนี้บ้านหลังนั้นน่ะติดอยู่กับแม่น้ำท่าจีน ทีนี้ในขณะนั้นน่ะ หลวงปู่สูนเนี่ย เดินทางถึงที่บ้านงานแล้วก็มาเดินชายแม่น้ำก็เกิดภาพที่ผม พรรคพวกได้อัดวิดีโอไว้ในขณะนั้นเลยมันไม่มีโอกาสที่จะเอากล้อง ก็ได้แค่มือถือเท่านั้นว่ามีอพญานาค ขึ้นมากลางแม่น้ำเลย
งูยักษ์แล้วกัน ครับผม
เดี๋ยวตรงนี้ต้อง
เคยมีคลิป
ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยใช้วิจารณญาณในการมองในการดู เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอ
ครับ
ให้ดูเลยในวันนั้นน่ะ พวกเราอยู่ใกล้ชิดไงพวกเราจึงบอกได้ไงว่านั่นคือพญานาค
ครับ
มีทุกสิ่งทุกอย่างมีหงอนที่ว่ายน้ำอยู่เลยนะเป็นวิดีโอนะ
ครับ
เป็นวิดีโอก็เลยเกิดความศรัทธาตั้งแต่นั้นมา
ครับ
ก็ไปกราบสักการะไหว้หลวงปู่มาตลอด
ครับ
ถึงแม้ว่าหลวงปู่กลับไปที่สกลนครอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครที่วัดป่าอิสรธรรม ผมก็ได้เดินทางไปสักการะกราบท่านทีนี้ว่า พอไปที่วัดท่าน ก็ไปเจอกุฏิของท่าน กุฏิของท่าน
อยู่แบบเรียบง่าย
ปลัก ใช่คืออยู่เรียบง่ายแล้วล่ะหนึ่งอย่างอยู่เรียบง่ายแล้วก็ ชะโงกหน้าไปดูอยู่ทีนึง
ครับ
ไม่กล้าละลาบละล้วงเข้าไปเพราะเราก็กลัวไปละลาบละล้วงท่านแล้วก็กลัวบาปกลัวกรรม
ครับ
ครูบาอาจารย์ใช่ไหมก็เลยแค่ไปชะโงกหน้าในห้องที่ท่านจำวัดอยู่ในห้องนั้นนะ ผมก็ตกใจว่าในห้องนั้นน่ะ ไม่มีที่จำวัดนะ
อ่า
ไม่มีรอยจำวัดไม่มี มันเป็นสิ่งที่ผมมหัศจรรย์เอ๊ะ แต่มีรอยนั่ง
อ่า
มีรอยนั่งอย่างเดียวมีรอยนั่ง ผมก็เกิดความสงสัยมาตลอดว่า ผมก็เลยหาโอกาสนะผมหาโอกาสถามหลวงปู่ว่าเอ๊ะ ทำไมเตียงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมีแต่รอยนั่งเห็นว่ารอยนั่งมีผ้าเป็นรอยนั่งอยู่แค่นั้น ผมก็ถามว่าหลวงปู่ครับ วันหนึ่งอ่ะ หลวงปู่จำวัดวันละกี่ชั่วโมงครับ หลวงปู่ก็ตอบผมมานะ วันหนึ่งหลวงปู่จำวัดก็ประมาณ2 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ เราก็เลย นิ่ง นิ่งแล้วก็สงสัยมาตลอดแล้วก็ถามคนแวดล้อมหมด คือ หลวงปู่ตอบว่า หลวงปู่ ได้แต่นั่ง แล้วก็เดิน ได้แต่นั่งแล้วก็เดินบางทีท่านก็เดินรอบโบสถ์ อยู่อย่างนั้นแหละ จนเป็นนิทานทำให้เราสงสัยว่าหลวงปู่ นั่งอย่างเดียว
ครับ
ฉะนั้นในความคิดของผมเนี่ยตั้งแต่ศึกษาพระสายป่าพระสายกรรมฐานเนี่ย การนั่งก็คือกิจวัตรของท่าน แล้วก็ ผมก็ ไปร่วมทำบุญแล้วขึ้นไปสักการะกราบบ่อยๆแล้วพอไปเห็นกุฏิพัง ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากสร้างกุฏิให้หลวงปู่ ผมก็ปรารภกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับ ข้างบนเนี่ยปลวกมันก็กินหมดแล้ว แล้วก็หลวงปู่ก็ไม่มีที่จำวัด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างห้องแคบๆผมก็เลย บอกหลวงปู่ว่า เดี๋ยวผมจะทำกุฏิมาถวายหลวงปู่นะ แต่ว่าหลวงปู่เป็นพระสายป่า หลวงปู่ให้นิมิตยังไง นิมิตกุฏิ หลวงปู่มองดูว่าพระลูกวัด ก็คือพระสายป่าก็คือต้องเป็นกุฏิกรรมฐาน
อ่า
ผมก็ทำถวายไป5 หลัง
อ่า
พอหลังจากนั้นก็คือ ทำกุฏิใหญ่ให้หลวงปู่ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นั่นแหละก็คือเราก็ไม่ได้เป็นคนมีเงินมีทองอะไรมากนัก ฉะนั้นเราก็ คิดว่า
ได้อะไรมาครับได้เลขอะไรมาตรงๆดับที
โอ้โห ก็คือ <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นการมอมเมาเดี๋ยวหลวงปู่จะไม่ได้พักอีก
อ่า ไม่เป็นการมอมเมานะครับ อ่าได้อะไรมาตอนนั้นงวดนั้น
ก็จำไม่ได้แล้วละมันนานแล้ว <laughs> นะทีนี้ว่าปฏิปทาของท่านเนี่ยเป็นพระที่ทำให้เรานะเกิดความศรัทธายิ่งเพราะหลวงปู่สมถะเรียบง่าย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์เนี่ยโอ้โหงดงามมากนะหลวงปู่งดงามมาก
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลยว่าหลวงปู่ครับ ผมจะสร้างกุฏิหลังใหญ่ให้หลวงปู่เนี่ย หลวงปู่จะเอาตรงไหน
ครับ
หลวงปู่ก็ชี้ไปตรงกุฏิหลังที่ท่าน โดนปลวกกินรกร้างหมดแล้ว
ครับ
ผมก็เลยสั่งคนรื้อวันนั้นเลย
ครับ
สั่งนายกอบต.ที่ผมพอติดต่อได้ก็คือให้รื้อเลย แล้วผมก็ จะเริ่มทำการสร้างให้ แล้วทีนี้ว่า มันก็เป็นที่มา ตรงที่ว่าผมในขณะที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ ผมก็ไปดูที่แล้วก็ไปดูงาน นะเริ่มไปดูที่ดูงานมีการถมที่อะไรเนี่ยช่วงนั้นน่ะ ผมไปกราบหลวงปู่หลวงปู่ชี้ผมมา หลวงปู่ชี้ผมว่า ระวังหัวระเบิดเส้นสมองแตกนะท่านพูดอย่างนี้พูดกับผมอย่างนี้เลยอ่ะ แต่ผมเนี่ย ผมจะคิดยังไงผมก็นั่งยิ้มยิ้มแล้วก็สนทนาธรรมแล้วก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วผมก็ลุกไปดูดบุหรี่อีกตัวแล้วก็มานั่งต่ออีก
อ่า อ่า
นั่งต่อหลวงปู่ก็ชี้อีก บุหรี่ไปเลิกซะนะ พักผ่อนให้เยอะๆระวังเส้นสมองแตกหัวระเบิดท่านพูดอย่างนี้ไง
ครับ
ช่วงนั้นก็คือเราก็ หลวงปู่ทักมาสองเที่ยว ไอ้ใจก็จะเชื่อดีไม่เชื่อดีไอ้ต้อง
ก็
ใช่ไหม
นึกอยู่ว่าโอ้โหแข็งแรงอย่างนี้หลวงปู่มั่ว
มันไม่
<laughs> เป็นไปไม่ได้
ใช่ประมาทอย่างนั้น
อ่า
กลับบ้านได้4 วันท่านไตรเทพ
ครับ
ผมเส้นสมองแตก
อ่า
เส้นสมองแตกสลบไป5 วัน แล้วก็นอนโรงพยาบาลไป21 วัน
ครับ
แล้วหมอเขาก็เอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ดูตอนที่สมบูรณ์แล้ว
อ่า
ท่านเชื่อไหมว่าเลือดเต็มหัวผมหมดเลย
อ่า
แล้วช่วงที่ผมสลบนอนอยู่ ICU อ่ะ งาน หลวงปู่เมตตาผมที่ว่าผมสร้างกุฏิ5 หลังกรรมฐานไปถวายแล้วหลวงปู่เมตตามาก
อ่า
นั่งรถประจำทางมาเชื่อไหม
อ่า
แล้วมาหาผมที่ ICU
อ่า
แล้วก็มายืน ท่านมายืนแล้วก็มามัดสายสิญจน์ให้ผมเนี่ย
อ่า คือถ้าใครไปวัดป่าอิสระธรรมเจอหลวงปู่สูนนะครับ ท่านจะมัดสายสิญจน์ให้ด้วยมือ
ท่านจะมัดสายสิญจน์ให้แล้วท่านบอกว่าเนี่ย ท่านยืนแล้วก็มัดสายสิญจน์ใน ICU แล้วก็กล่าววาจาว่า
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกฟื้นก็ปกติ ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วสักพักท่านก็กลับลากลับไปท่านก็กลับไปท่านคือหนึ่งท่านเห็นว่าเรามีจิตศรัทธาท่านอย่างแรงกล้า
อ่า ครับ
ท่านก็เดินทางขึ้นมาเยี่ยม
ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าท่านไตรเทพ เส้นสมองนะติดหมดเลย
อ่า
ผมเนี่ยเข้าอุโมงค์ไป2 ครั้งธนบุรี1
อ่า หมดไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
เข้าไปดู ก็ร่วมๆ600,000ร่วมๆ600,000ประมาณนี้
หกหลัก ครึ่งล้านกว่า
เพราะว่า ไปดูเส้นสมองเนี่ยเส้นสมองมันติดเองนะ
ครับ
แล้วก็ใช้มือหนึ่งของการดูเส้นสมองใช้แพทย์มือหนึ่งที่นั่น ไม่มีรอยแตกไม่เห็นรอยใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ซอฟ เองอยู่ในสภาพปกติเองผมอยู่ในสภาพปกติที่เล่นตะกร้อได้เตะบอลได้ อยู่เป็นเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้เกิดเส้นสมองแตก
ครับ
เพราะว่าเส้นสมองแตกเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยแล้วทุกคนเห็นนะก็คือ ถ้าเส้นใหญ่ตาย
อ่า
ถ้าเส้นฝอยเดี้ยงคือต้อง
อ่า
เดี้ยงแล้วเป๋แล้ว แต่ผมออกจากโรงพยาบาลหมอเขาให้ผมเดินต่อคืบ เดินต่อคืบให้ดูผมเดินตรงเป๊ะไม่เซไง
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำในหูเนี่ยโอเค คนที่เดินเป๋แพทย์บอกคนที่เดินเป๋เดินเดี้ยงเนี่ย น้ำในหูไม่เท่ากันมักจะเกิดกับพวกที่เส้นสมองแตก แต่ทีนี้ว่าผมก็ถือว่าผมเป็นบุญกุศลที่หลวงปู่มาโปรดผมอะ
นี่นะครับ ครับ
ผมก็เลยเกิดความศรัทธา หลังจากนั้นพอหายเสร็จเรียบร้อยก็ไปดำเนินการสร้างกุฏิต่อ สร้างกุฏิต่อก็เป็นที่มา ของวัตถุมงคลของท่านรุ่นมหาโชคลาภคน เฮงๆรวยๆเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเป็นรุ่นที่นำทุนทรัพย์มาสร้างกุฏิเป็นเจตนาหลวงปู่
ครับ
ให้มีการจัดสร้างขึ้นแต่เนี่ยคนเนี่ยมาโทรถามเราเยอะมาก
ครับ อ่า
เรื่องวัตถุมงคลของท่าน
ครับ
ถามเยอะมากไอ้เราก็ รุ่นที่ผมเข้าไปผมก็รู้รุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆ
อ่า
ก็มีเหรียญทองแดงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ
อ่า อ่าให้ดูอะไรให้ดูอะไรครับ
เนี่ยให้ดูเลย
นี่นะครับรุ่น
คนเนี่ยมาถามผมเยอะเลยมันสับสนเขาไม่รู้
ครับผม
ว่าจะใช้รุ่นไหนดีอะไรดีทีนี้ว่าไอเราก็ต้องตอบในรุ่นที่ เรา มีประสบการณ์
นี่นะครับ
แล้วก็ได้รู้เนี่ย
รุ่นที่มีส่วนที่ช่วยสร้างถวายหลวงปู่นะครับ
คือรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ รุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยรวยรวยเนี่ย
ครับผม
จัดสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ทุนทรัพย์ไปสร้างกุฏิให้หลวงปู่ที่แล้วเสร็จเนี่ย
ครับผม
เพราะว่ามันไม่มีทุนทรัพย์กัน
ครับผม
เพราะว่าเป็นเจตนาที่ดีที่ว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่เริ่ม ที่ว่าเป็นรุ่นปาฏิหาริย์เนี่ยรุ่นเนี้ยคือเป็นรุ่นปาฏิหาริย์เป็นเสียงกล่าวขานขึ้นมา
ครับ
คือพระสี่เหลี่ยมลอยองค์เนี่ย
ครับ
หลวงปู่นั่งอธิษฐานจิต2 วัน 2 คืนในโบสถ์เนี่ยลอยเข้ามาในพานทอง
ครับผม
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ศิษยานุศิษย์ทุกคน จึงขนานนามรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นปาฏิหาริย์
ครับผม
เพราะว่าปาฏิหาริย์จะพูดได้มันต้องหลังที่มี
ปฏิหารย์แล้ว
ปาฏิหาริย์แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมเพราะว่า หลังจากนั้นผมก็ไปดำเนินการสร้างกุฏิ แล้วก็ ปัจจัยที่เหลือ ก็นำไป บูรณะเจดีย์พระธาตุให้กับ หลวงปู่ศิลาอยู่ที่วัดเพราะว่าเป็นผู้ ก่อตั้งวัด
ครับ
หลวงปู่ศิลาเป็นคนสร้างวัดป่าอิสระธรรม
ครับ
แล้วเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่นั่นแหละ
ครับผม
ทีนี้ว่าผมก็ เกิดความศรัทธาเพราะว่าทำไม หลวงปู่ จึงรู้ว่าเส้นสมองผมแตก ฉะนั้นเนี่ยมันเกิดด้วยประสบการณ์ตรงของผมผมไม่ต้องไปกล่าวอ้างใครแต่ประจวบว่าผมเนี่ย
ครับ
ในเดือนแตกอะผมเล่าให้ฟังเลยในเดือนแตกเนี่ย
ในเดือนที่
ในเดือนที่แตกเนี่ยที่เส้นสมองผมแตกเนี่ยคือผมหลังจากนั้นเนี่ย ตั้งแต่เรื่อยมาเนี่ยผมก็นั่งสมาธิปฏิบัติ แล้วทีนี้ผมมีความรู้สึกว่า บ้านเมืองผู้คน ใน บ้านเราบ้านเมืองเราเนี่ยทำไมมันต้องไม่มีความสบายใจทะเลาะเบาะแว้งหลายๆอย่างไอ้นั่นมันก็เรื่องของเขานะแต่จิตของผมเนี่ยผมอยากตาย
ครับ
ผมบอกตรงๆว่าผมอยากตายผมอธิษฐานจิตในเดือนนั้นไว้เลย
อ่า
ในเดือนแตกอะผมอธิษฐานจิตว่า ผมอยากตายแต่ตายให้ผมได้ไปดูนรกสวรรค์ แล้วผมจะขอบวชพระ นะผมจะขอบวชแล้วผมจะขอเทศ
อ่า
สอนผู้คนเข้าใจไหมเนี่ย
อ่าตอนนั้นคิดตอนนั้น
คิดตอนนั้นในเดือนนั้นเส้นสมองผมแตกเลยแล้วผมในขณะแตกเนี่ยผมสลบไป5 วัน
ครับ
ผมก็ไม่เห็นอะไรเลยท่านผมไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ผมได้แต่รู้ตัวหมดเลยนะผมรู้ตัวหมดว่าผมเนี่ย ห่มขาวขึ้นไป แล้วก็ซ้ายขวานะเป็นสีครามโอ้โห ไม่มีอะไรจะสบายเท่านี้ ไม่มีอะไรจะสบายเท่านี้อีกแล้วมันลอยขึ้นไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
แต่ที่ผมสลบไป5 วันเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าผมนอนไปประมาณ2 นาทีนิดๆแล้วผมก็กลับมา
ครับ
ทีนี้กลับมาก็มาปวดอย่างเดียวเลยโอ้โหคนที่เส้นสมองแตกตาย คือปวดตายท่านไตรเทพ
อ่า
ไม่มีอะไรที่จะปวดแบบนี้
ครับ
ใช่ต้อง ทดจิตกำหนดจิต กัดฟันนิ่ง จนว่า ความเจ็บปวดเนี่ยแล้วก็ขอยา มีแค่นั้นก็คือขอยา ฉะนั้นผมก็คิดว่า วัตถุมงคลของท่านนะรุ่นมหาโชคลาภเป็นเองเลยซึ่งคนถามวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมาก เพราะว่าในเมื่อดูคลิปผม แล้วก็ จากประสบการณ์ตรงจากผมเนี่ยคนก็อยากจะใช้วัตถุมงคลของท่าน ผมก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องวัตถุมงคล รุ่นต่างๆได้ครบเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือพอหลวงปู่มีชื่อเสียงแล้วก็มีบารมีศิษยานุศิษย์หลายๆท่านหลายๆคนก็มาเริ่มสร้างเริ่มทำวัตถุของท่านเรื่อยไป ฉะนั้นแต่ละรุ่นแต่ละอย่างเนี่ย
ต้องไปถามผู้สร้างต้องไปถามผู้สร้างเอง
ไอเราก็ไม่รู้ ต้องไปถามผู้สร้างไอต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าคนถามเข้ามาอย่างมากมาย
ว่ารุ่นไหนเป็นอะไรคุณต้องไปถามผู้สร้างนะครับ
เพราะว่า คุณต้องถามเพราะ
คือทางวัดเนี่ยอนุญาตให้คนอื่นสร้างด้วย
ออกมาอีก ก็คือ
วัดต่างๆ
ตรงนั้นก็คือหลวงปู่ท่านเมตตาและใจดี
ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
นะท่านไตรเทพว่าหลวงปู่ท่านเมตตาและใจดีฉะนั้นก็ มีศิษยานุศิษย์เข้าไปสร้างไปทำกันอีกหลายๆรุ่นต่อมาฉะนั้น คุณจะเช่าคุณจะใช้อะไรคุณก็ต้อง
ศึกษา
ศึกษาใช่ศึกษาเพราะว่าวันหนึ่งหลายสิบสายที่โทรมาหาผม
ครับ
ถามเรื่องวัตถุมงคลไอเราก็ได้รู้แต่เรื่อง วัตถุมงคลชุดนี้ที่มีเจตนา เจตนาที่นำทุนทรัพย์ไปสร้างกุฏิแล้วก็ในขณะปลุกเสก
ครับ
พระผงสี่เหลี่ยมนั้นลอยขึ้นท่านไตรเทพลอยขึ้น
ครับ
ลอยเข้ามาในพานทอง
ครับ
แล้วก็เป็นการปลุกเสกที่หลวงปู่ปลุกเสกถึง2 วันในโบสถ์
ครับผม
ปลุกเสกถึง2 วันในโบสถ์ก่อนปลุกเสกนะ ฟ้าผ่าลงก่อน
ครับ
แล้วก็ปลุกเสกเสร็จฝนตก2 วันท่านไตรเทพ2 วัน
ครับ
เพราะว่าผมก็คิดว่า รุ่นนี้ก็ถือว่า มันเป็นรุ่นบุญ เป็นพระวัตถุมงคล รุ่นบุญแล้วก็มีเจตนามีที่ไปที่มาแล้วก็ ใช้ทุนทรัพย์ ในวัตถุมงคลเนี้ย ในการสร้างทำกุฏิให้หลวงปู่แล้วก็แล้วเสร็จเรียบร้อย
ครับ
จึง หมดข้อสงสัยในการที่ว่า เรื่องวัตถุมงคลของท่านเพราะว่ารุ่นอื่น ผมก็ไม่สามารถจะไปรู้เขาได้ว่าสร้างยังไงแบบผมไม่สามารถ
ครับ
ที่จะไปตอบแทนเขาได้เพื่อผิดเพื่อถูก ผมก็จะไม่พูดตรงนี้
ครับ
ท่านทั้งหลายที่จะ ใช้วัตถุมงคลของท่าน ก็ต้องศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระเก่านะครับท่านต้องศึกษานะครับว่าใครเป็นผู้สร้างออกเท่าไหร่มันไม่ยากพวกนี้
ครับ ต้องศึกษา เพราะว่าเวลานี้ก็ถือว่าทุกคนที่ได้เข้ามาหาหลวงปู่ก็ศรัทธาในตัวองค์ท่านก็ถูกต้องแล้วไม่เป็นไรฉะนั้นอยู่ที่เจตนาของแต่ละคนอยู่ที่เจตนาเท่านั้นเองครับ
ครับ นี่นะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ